But I
กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้ก็มีคนขอผมมาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับตัว โกลรอยัล ที่จะเปลี่ยนในอีก หก วันนะครับผมว่าจะเป็นชุดอะไรนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ชุดที่จะมานำเสนอในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบนเนอร์นะครับผมแบนเนอร์ก็คือตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวรูปนะครับผมตัวรูปหน้าตู้แบบนี้เนี่ยมันหลุดออกมาเพียงแค่ชุดเดียวนะครับแต่มีสองรูปนะครับเนาะก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้เพราะว่าถ้าหากว่ามันมีอัปเดตชุดอื่นมาอีกเนี่ยผมจะได้ลงและท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องไปบอกข่าวสารแบบผิดๆกับเพื่อนๆนะครับผมจะได้มีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้เพื่อนๆตลอดเวลานั่นเองโอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงคลิปก่อนหน้านี้กันเลยดีกว่าที่เราบอกว่าจะแจกนะครับผมแจกเป็นท่าใหม่ สี่เก้าเก้า ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็กติกาก็คลิปคลิปนั้นถึง สองหมื่น วิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสุ่มแจกในคอมเมนต์ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน วิวแล้วนะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็กิจกรรมเนี่ยหมดในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมก็ขออีก ห้าพัน วิวก่อนวันที่ ยี่สิบสาม ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมาสุ่มแจกในวันที่ ยี่สิบสาม ถ้าหากว่ามันถึง สองหมื่น วิวนั่นเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึงตัวอ่าตัวโกโรยัลกันเลยดีกว่าเออท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ท่าดาบที่ผมพูดถึงไปในคลิปที่แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ท่าฟรีนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าท่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ท่าถาวรแล้วมันมีท่าเดียวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมแรมเพจนะครับผมแต่ตอนนี้มันมีมาสองท่าแล้ว นะครับผมเนาะก็คือตอนแรกผมคิดว่าท่านี้เนี่ยมันจะเป็นของรางวัลสำหรับการเล่นโหมดใหม่ก็คือถ้าหากว่าท่ามันไม่ถาวรเนี่ยมันเป็นของฟรีแน่นอนแต่ถ้าหากว่าท่ามันถาวรก็คือเป็นท่าเสียตังค์นั่นเองนะครับผมสำหรับท่านี้นั่นเองเนาะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวถัดไปเราไปพูดถึงตัวแบนเนอร์หรือว่ารูปหน้าตู้สำหรับ Gold Royal ใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมรูปแรกท่านผู้ชมก็จะเป็นรูปนี้เลยนะครับผมนี่มูซูนะครับผมมูซู bundle ก็เป็นเกี่ยวกับเจ้าตัวสวนสัตว์นะครับผมน้องวัวอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมชุดนี้ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเป็นชุดที่แบบว่าดูเป็นชุดวัวนะครับผมชุดวัวแล้วก็เป็นแบบชุดของผู้หญิงนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เป็นชุดที่เราเคยรีวิวกันไว้เป็นรูปย่อเมื่อประมาณสองคลิปก่อนประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแบนเนอร์ตัวแรกนะครับผมลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่ามูซู bundle นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปจะเป็นแบนเนอร์อีกรูปหนึ่งก็คือเป็นของอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนั่นเองแต่ยังไม่ได้ confirm ว่าเป็นของเซิร์ฟเวอร์ไหนนั่นเอง นะครับผมสักครู่นะฮะขออนุญาตปฏิเสธไปก่อนก็แล้วกันนะฮะโอเค นะครับผมแบนเนอร์ตัวที่สองก็เป็นแบนเนอร์ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบนเนอร์อีกตู้ของอีกเซิร์ฟหนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลย ก็จะเห็นชุดเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็เห็นเป็นตัวรองเท้าถุงเท้าก็เป็นลายวัวนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็จะมีทรงผมเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นตัวที่คาดผมน้องวัวอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับผมนะแต่ก็ดูจากภาษาแล้วก็น่าจะไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับผมสำหรับแบนเนอร์รูปนี้นั่นเองนะครับผมนะแต่อันตอนนี้เนี่ยแบนเนอร์หลุดมาแค่สองอันนะครับผมยังไม่ได้รู้ว่าของเซิร์ฟไทยเนี่ยเป็นอันไหนหรือว่าจะเป็นอันใหม่ที่ยังไม่หลุดออกมาก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ ถัดไปครับผมจะเป็นรูปตัวย่อนะครับผมแล้วก็การแยกชิ้นของเจ้าตัวชุดนี้นั่นเองว่ามันแยกได้กี่ชิ้นแยกอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับผมชุดนี้นะครับมูซู bundle สามารถแยกได้ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับจะเป็นทรงผมนะครับที่ติดกับที่คาดผมเจ้าน้องวัวแล้วก็จะมีเสื้อนะครับผมซึ่งเสื้อเนี่ยจะเป็นเดรสนะครับผมเป็นชุดยาวลงมาเหมือนกับชุดกระโปรงเนาะแล้วก็มีรูดซิปนะครับผมเป็นลายวัวและที่สำคัญทีเด็ดเลยท่านผู้ชมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุดชั้นในชุดชั้นในนะครับผมลายวัว และก็มีถุงเท้าให้ด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าใส่แยกเนี่ย น่ารักแน่นอนนะครับผมน่ารักแน่นอนเป็น ชุดชั้นในลายวัวแล้วก็ถุงเท้าลายวัวนะครับผมแล้วก็ใส่กับก้ามทองเท่ๆเลยนะครับผมนะโคตรเฟี้ยวและที่สำคัญท่านผู้ชมมันไม่ใช่แค่นั้นครับผมมันไม่ได้มีแค่รองเท้าหมีแล้วในเกม Free Fire มันมีรองเท้าวัวมาด้วย นะครับผมไม่แน่นะครับผมก็ชุดนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับโกโรยอถัดไปนะครับผมผมไม่ได้บอกว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่เป็นชุดแรกที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมหลังจากนี้จะมีชุดไหนอัปเดตมาอีกก็รอดูกันต่อไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปท่านผู้ชมเราไปดูชุดคู่กับชุดมูซู bundle ตัวนี้ดีกว่าที่เราได้พูดถึงกันไปในสองคลิปที่แล้วว่าจะเป็นชุดแพนด้านั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะเน่ตัวนี้นะครับผมเป็นชุดแพนด้านะครับผมเป็นชุดแพนด้าที่ค่อนข้างจะแบบหล่อเท่พอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะ คือแบบมันสวยจริงนะท่านผู้ชมชุดเนี้ยนะฮะผมดูดิ สวยจัดนะครับผมสวยจริงดูดิ นะฮะดูชุดนี้นะครับผมก็เป็นชุดที่คาดว่านะครับผมคาดว่าจะมาคู่กับตัวตัวชุดมูซู bundle หรือชุดวัวเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะมีเซิร์ฟไหนเนี่ยเอาเข้ามาเป็นโกโรยัลหรือเปล่าเพราะว่ามันยังไม่ได้มีแบนเนอร์หน้าตู้หลุดออกมานั่นเองนะครับผมชุดนี้หลายๆคนนะครับผมน่าจะอยากทราบแล้วมันแยกได้กี่ชิ้นนะครับผมก็แยกได้ตามนี้เลยนะฮะ แยกได้เป็นเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อคลุมเนาะเสื้อคลุมแล้วก็มีหมอนรองคอนะครับผมเป็นเจ้าตัวเท้าของแพนด้านั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชมกางเกงนะครับผมกางเกงมันจะเป็นกางเกงเหมือนทรงกางเกงบลูบีชนะครับผมเป็นลายขาวดำและรองเท้านะครับผมรองเท้าจะเป็นรองเท้าเหมือนที่มันเคยฮิตเหมือนเมื่อก่อนนะที่เป็นแบบรองเท้าปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นสีดำแล้วก็มีเล็บนะครับผมมีเล็บของปีศาจอยู่ด้วยเป็นรองเท้าแบบนุ่มๆอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะแล้วก็หมวกเนี่ยจะเป็นหน้าของน้องแพนด้าอยู่เลยนะครับผมชุดนี้ผมว่าน่าจะแบบเสียเพชรนะเพราะว่ามันชุดมันเท่แล้วมันก็ แยกชิ้นออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมก็เป็นชุดที่ดูแบบสมจริงและคนใส่ก็น่าจะเยอะด้วยนะครับผมใน patch หน้ามาแน่นอนสำหรับตัวชุดแพนด้านั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันในส่วนตัว Gold Royal นะครับผมก็เอาชุดที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือชุดมูซู bundle เป็นชุดแรกนะครับผมที่มีการหลุดออกมาแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับ Gold Royal ถัดไปแล้วก็ชุดคู่นะครับผมเป็นชุดแพนด้านั่นเองแต่ว่าชุดแพนด้าเนี่ยผม confirm เลยว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยถ้าตัวอ่าถ้าตัวมูซูหรือว่าชุดวัวเนี่ยมาเป็นโกรอยัลนะครับผมชุดแพนด้าเนี่ยเสียเพชรแน่นอนนะครับผมเสียเพชรแน่นอนแต่ว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเซิร์ฟอื่นเนี่ยอาจอาจจะมาเป็นตัวแลกโทเค็นแดงก็เป็นได้นะครับผมแต่ผมว่าไม่น่าใช่เพราะว่ามันแบบ มันมันเท่อะเออมันเท่แต่มันมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีชุดอื่นหลุดออกมาอีกหรือเปล่านะครับผมแบนเนอร์ชุดอื่นหลุดออกมาอีกหรือเปล่าสำหรับโกรอยัลนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเข้าใจเนาะประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวถัดไปนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเป็นตัวอัปเดตมากดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างใน patch หน้าเองเป็นวิดีโอจากตัว Official เลยนั่นเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองเนาะอ่ะไปดูกันเลยอันนี้จะเป็นล็อบบี้ใหม่เลยนะครับผมแล้วก็ที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมของรางวัล rank มาแล้วนะครับผมสำหรับตัว rank สี่สี่นั่นเองท่าเต้นนะครับผมเห็นไหมเป็นท่าเต้นเลยนะครับผมโคตรเท่ผมบอกเลยนะฮะ แล้วก็ตัวท่าท่าของแรงค์ บี อาร์ หรือว่าแรงค์ใหญ่เนี่ยผมยังไม่ชัวร์ว่าจะเอาโทเค็นมาแลกหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะ นะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับผมเป็นท่าของแรงค์ใหม่นั่นเองนะครับผมท่าแรงค์ตัวสี่สี่นะครับผมแล้วตัวนี้ก็เป็นท่าของแรงค์โดดร่มที่เราได้พูดถึงกันไปในคลิปที่แล้วเลยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็น skin ปืนใหม่สำหรับซีซั่นอ่าซีซั่นถัดไปนั่นเองก็เป็น damage บวกหนึ่ง magazine ลบหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับตัว เอ็ม สิบสี่ นะครับผมแล้วก็ถัดไปท่านผู้ชมก็จะเป็นด่านวางระเบิดนะครับผมมาแล้วนะฮะโคตรเท่นะครับผมอันนี้เป็นวิดีโอจาก Official เลยนะครับผมจะบอกว่า patch หน้าเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นด่านวางระเบิดด่านใหม่ map ใหม่นั่นเองนะครับผม map ก็น่าจะเสร็จพอสมควรแล้วนะครับผมตัวนี้ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัว Craftland นะครับผม Craftland จะมีเพิ่มในส่วนของตัวฉากเข้ามานะครับผมจากที่เป็นฉากสีเขียวเฉยๆเนี่ยก็จะมีฉากตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมแบบนี้เลยนะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เป็นไงนะครับผมก็มีสิ่งปลูกสร้างประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมถัดไปเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันมากดีกว่านะครับผมก็จะเป็นตัวตัวจุดนะครับผมจุดสีเพื่อนร่วมทีมนะครับผมก็จะมีสีฟ้านะครับผมสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับผมแล้วก็ดาบระเบิดนี่ที่มีห้าคนก็จะมีสีเขียวเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของการ mark เนี่ยก็จะเป็น mark จุดแต่ละสีนะครับผมก็จะมี mark สีที่ต่างกันออกไปนะครับผมสีไหนก็จะขึ้น Mark สีนั้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ถัดไปก็ผมจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ตัวชิปพิเศษนะครับผมที่เป็นสีเหลืองออกมาจากปืนพิเศษนะครับผมปืนอัพหรือว่าจะเป็นพวกปืนอ่าเลเวลสามตัวชิปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตัวสีเหลืองออร่าสีเหลืองเนี่ยออกมานะครับผมตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมของ AirDrop นะครับผมเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลยเป็นแบบอ่าหมุนๆแสงหมุนๆนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นพวกปืนอัพอะไรก็จะมีแสงแบบเพิ่มเข้ามาเยอะๆกว่าเดิมนั่นเอง นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ถัดไปนะครับผมถัดไปก็น่าจะมีประมาณนี้นะมั่งมีอีกนะอ๋อมีตัวปืนใหม่ด้วยนะครับผมมีตัวปืนใหม่ด้วยตัวนี้เป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับผมตัวนี้เป็น sniper ตัวใหม่น่าจะสับไวที่สุดในเกมแล้วเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยท่านผู้ชมไฮไลท์เลยนะฮะโอ้อย่าเพิ่งไวอย่าเพิ่งไวดิไฮไลท์เลยนะครับผมปรับสมดุลปืนท่านผู้ชม มีการปรับสมดุลปืนนะครับผมก็คือ วี เอส เอส จะจะโดน nerf นะครับผมแล้วก็คา เก้าสิบแปด เค จะโดน nerf แล้วก็ SCAR เนี่ยจะมีการ buff ให้โหดขึ้นนั่นเองแต่ว่ารายละเอียดการปรับเนี่ยยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าโดนปรับอะไรบ้างแต่ผมว่า วี เอส เอส เนี่ยน่าจะโดนเยอะใน patch หน้านะครับผมใครที่ดัน rank อยู่รีบดันเลยรีบเล่นเลยนะครับเพราะ patch หน้าใน วี เอส มันจะโดน nerf แล้วนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการปรับสมดุลปืนนะครับผมแล้วก็การซื้อของนะครับผมจากที่เคยซื้อเกราะสามแบบนี้เนี่ย patch หน้านะครับผมอย่างที่ผมได้เคยบอกไว้ใน TikTok นะครับมันจะซื้อได้แค่ตัวเกราะสองแล้วก็หมวกสองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเอามาอัพเอาอัพเอานะครับผมก็ราคาก็จะถูกลงด้วยตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะนี่ราคาอัพนะครับผมราคาอัพก็ตามนี้เลยนะครับหมวกสองนะครับผมก็จะอัพเป็นหมวกสามนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของตัวอัปเดตนะครับผมที่จะเข้ามานะครับผมใน patch หน้าจากวิดีโอ Official นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีพวกตัวละครใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงใหม่ที่เป็นน้องฉลามที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในตัวอัปเดตวิดีโออัปเดตนั่นเองแต่ผมว่าน่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับผมใน patch หน้านั่นเองเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้อย่าไปลืมไปปั่นวิวกันให้ถึง สองหมื่น วิวด้วยนะครับผมจะได้สุ่มแจกท่าเต้นนะครับผมท่าเต้นใหม่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรฟรีนั่นเอง นะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ Mark AP สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมจุกรูม